ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรเราเสือโกกจังหวัดอุบลราชธาน,นีภายใต้การบริหารงานโดยนายปอนชัยอินทวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรเราเสือโกกสกระระดับอำเภอรเราเสือโกกมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น14คนโดยมีผู้บริหารสถานรรศึกษาจำนวน1คนข้าราชการครูจำนวน1คนครูอาสาสมัครการ,ร,รศึกษานอกโรงเรียนจำนวน3คนครูกศนตบลจำนวน5คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน2คนบรรรักษ์จำนวนหนึ่งคนพนักงานบริการจำนวนหนึ่งคนและมีนักศึกษาทั้งหมด561คนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าโซโก,กตั้งอยู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหล่าเซโกอยู่ทางทิศตะวันออกที่ว่าการอำเภอเหล่าเซโกตำบลเหล่าโซโกอำเภอเหล่าโซโกจังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วยสกรระดับตำบล4แห่งดังนี้ 1. สกรอระดับตำบลเหล่าเสือโก้สองสกลรอระดับตำบลหนองบก 3. ส,สกรอระดับตำบลพลเมืองและ 4. ี่สกลรอระดับตำบลแพงใหญ่อำเภอเหล่าเสือโก้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอุบลราชธานีห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ23กิโลอาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี และติดต่อกับอำเภอพนาจังหว the ัดอำนาจเจริญทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีและทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเหล่าเสอร์โกกแบ่งการปกครองออกเป็น4ตำบลดังนี้ 1. ตำบลเหล่าเสอร์โกกจำนวน12หมู่บ้าน 2. ตำบลหนองบกจำนวน13หมู่บ้าน 3. ตำบลแพงใหญ่จำนวน13หมู่บ้านและ 4. ตำบลโบนเมืองจำนวน17หมู่บ้านรวมทั้งสิ้น55หมู่บ้านนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศเบสแท็กชีการทำผ้าคลุมไหล่จากผ้ามัดย้อมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรเราเซอร์โกกได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1อําเภอหอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของประชาชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Re Skill จึงได้นำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาการทำผ้าคุมไหล่จากผ้ามัดย้อมให้กับประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุก์ตใช้เป็นแนวทางพัฒนาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไปอำเภอหล่เสือโกกมีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาดังนี้ หวัดสันเลขาธรรมอยู่ในพื้นที่ตำบลแพงใหญ่ 2. วัดหอไตยอยู่ในพื้นที่ตำบลแพงใหญ่ 3. วัดป่าน้องเราสามัคคีอยู่ในพื้นที่ตำบลพลเมือง 4. วัดโนนจ่าหอมอยู่ในพื้นที่ตำบพลพนเมือง 5. วัดบ้านหนองบบกอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบก 6. พิพิธภัณฑ์ก้อนคำวัดมงคลในอยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโกก กลุ่มน,น้ำพริกแม่อุไรยอยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโกะและ 8. ปกลุ่มผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติอยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโกดังคำขวัญของอำเภอเหล่าเสือโกที่ว่าดินแดนพยักคำราม เราลือนามถิ่นนักป่าถวยราดล้วนฝ่ายธรรมงามรำอนุสรเสือแห่งความดีงามและความภาคภูมิใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ